สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับก็มาพบกับทางช่องคนเกษตร จชตอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้ด้วยความห่วงใย จากช่องคนเกษตรจชตนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับ ฝนตกชุกเหลือเกินนะครับแล้วก็อยากจะ มาบอกมากล่าว เอฟ ซี ที่กำลังติดตามอยู่ทางช่องนะครับ เรื่องราวของการจัดการ ดูแลทุเรียนนะครับ ซึ่งน่ากลัวนะครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือเรื่องราวของ รานะครับ แล้วก็ ที่หนักสุดก็คือราใบติดอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ ท่านที่ไม่อยากจะ ให้ทุเรียนของท่านมีปัญหานะครับ เอ่อก็ต้องระมัดระวังต้องจัดการ ด้วยตัวของท่านเองนั่นก็คือการ จัดการโคนต้นนะครับแล้วก็ จัดการโคนต้นนะครับก็ยังไม่พอนะครับท่านผู้ชมครับ นอกจากเรื่องราวของ รา นะครับที่จะมา อาศัยอยู่บริเวณ ต้นของเรานะครับต้นทุเรียนของเราแล้วยังมีเรื่องราวของพวกตั๊กแตนนะครับซึ่ง ในช่วงฤดูฝนนะครับก็ ถ้าหากว่าเราไม่ตัดหญ้านะครับไม่ไม่ไม่ตัดหญ้าในแปลงแบบนี้นะครับ ระหว่างร่องเราก็ต้องต้องตัดนะครับในในระหว่างร่องนี้ก็ต้องตัดนะครับถ้าหากว่าเราไม่ตัดนะครับสิ่งที่น่ากลัว นั่นก็คือพวกแมลงนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่สวนผมนี้เต็มๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับดู ใบนี้พรุนหมดเลยนะครับ นี่นะครับ พวกนี้จะมาอาศัยอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นแมลงที่จะมาในตอนกลางคืน อ่านะครับพวกด้วงกุหลาบซึ่งน่ากลัวที่สุดนะครับด้วงกุหลาบ แล้วก็ยังมีพวก ตั๊กแตนนะครับที่จะมา อยู่ที่ ยอดหญ้าแล้วก็ยอดทุเรียนของเรานะครับ ก็จะมากัดกิน เป็นรูพรุนหมดเลยนะครับเพราะนั้น เราจะต้องจัดการโคนต้นนะครับอาจจะใช้ เครื่องตัดหญ้านะครับแล้วก็ ใช้พวก อุปกรณ์เสริมนะครับ ก็ใช้อาจจะใช้พวกกรรไกรนะครับตัดโคนต้น นี่นะครับใช้พวกกรรไกร นะครับตัดโคนต้น นี่นะครับตัดให้เรียบเลยนะครับท่านผู้ชมครับ คือคือพอเราตัดหญ้า นะครับ ข้างต้นเสร็จนะครับ บริเวณโคนต้นตรงนี้นะครับเราต้องทำความสะอาดให้เกลี้ยงเลยนะครับ ไม่นั้นนี่นะครับมันจะมานะครับท่านผู้ชม นี่พวกนี้จะมาเยือนนี่นะครับนี่เห็นยังครับ คือยิ่งรกเท่าไหร่ยิ่งชื้นเท่าไหร่นะครับพวกนี้จะมาอาศัยอยู่นะครับ ก็ท่านก็ต้องหากรรไกรนะครับมาตัดตัดส่วนนี้ไปเลย นี่นะครับตัดส่วนนี้ตัดเสร็จก็ ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงไว้นะครับ เสร็จแล้วเอาไปกำจัดเสียเผาเสียนะครับนี่ท่านผู้ชมครับดูครับ ใบนี้เป็นรูพุนนะครับเยอะแยะเลย นะครับใบนี้รูพุนไปเลยเพราะนั้น เเราจะต้อง จัดการนะครับจัดการโคนต้น ให้สะอาดนะครับแล้วก็บริเวณรอบๆแปลงด้วยนะครับ นอกจากโคนต้นแล้วบริเวณรอบแปลงเราก็ต้องจัดการ นะครับไม่นั้น พวกตั๊กแตนนะครับ พวกตั๊กแตนนี้จะจะมานะครับนี่ต้องให้ให้โล่งนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องจัดการหมดนะครับเป็นที่หลบซ่อนของพวกแมลงหมดเลยนะครับขอบๆนี้ นะครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของพักนะครับ พักเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวก็จะต้องจัดการต่อนะครับท่าน ผู้ชมครับการทำทุเรียนนะครับเราจะต้อง เอ่อดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับดูแลอย่างต่อเนื่อง ถ้าเราไม่ดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้อยากจะเตือนเลยนะครับ โคนต้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับ นอกจากราแล้วนะครับนี่นะครับนี่ ดูครับนอกจากราแล้วนะครับ นี่ เห็นยังครับนี่พวกราจะมาครับท่านผู้ชมครับ แต่ถ้าเป็นเล็กๆน้อยๆแบบนี้เราก็รีบนะครับรีบมา เอากรรไกรตัด เขาเรียกว่าคลิปนะครับคลิปเฉพาะส่วนที่ โดนราทำลายนี่นะครับอย่าให้เขาได้แพร่เชื้อลุกลามไป เราก็ไปจัดการเผานะครับแล้วก็ยอดพวกนี้นะครับดูครับ กำลังมาครับยอดกำลังมาพอยอดกำลังมา ถ้าเราไม่มีการ จัดการนะครับ มันก็จะมา กินยอดเรานะครับแล้วก็ราก็จะมา ทำร้ายต้นทุเรียนของเรานะครับ สำหรับ อุปกรณ์เสริมอยากจะแนะนำนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเราต้องใช้ กรรไกรพวกนี้นะครับแต่งให้ละเอียดเลยนะครับตรงโคนต้น นี่นะครับ ต้องใช้กรรไกรนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ เครื่องนะครับ ใช้เครื่องมันก็อาจจะโดนต้นนี้นะครับเพราะว่าเครื่องตัดสะพายหลังนะครับมันจะ เข้าไปไม่ได้นะครับ เราก็ต้องใช้ตัวช่วยใช้กรรไกร พวกนี้ช่วยนะครับ เราไม่จำเป็นเราอย่าไปถอนนะครับถ้าเราถอนนี่รากมันจะขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะรากพวกนี้จะอยู่ชอนชัยคู่อยู่กับหญ้านะครับ พอเราดึงมารากก็จะ ขาดด้วยนะครับ พอรากขาดช่วงฝนอย่างนี้นะครับก็รากเน่านะครับ บางท่านเห็นว่าฤดูฝนนี้ ดึงง่ายนะครับถอนง่ายนะครับ ท่านท่านอย่าทำนะครับเพราะว่าถ้าท่านดึงปั๊บ รากมันจะขึ้นมาด้วย พอรากขึ้นรากเป็นแผลนะครับถ้าหากว่ามีเชื้อราอยู่ในดิน ทันทีครับท่านผู้ชมครับ รากของท่านก็จะ โดนราเข้าทำลายนะครับแล้วก็ ขึ้นต้นในที่สุดนะครับนี่นะครับ เราก็ต้องเข้าใจธรรมชาตินะครับของ เอ่อพวกศัตรูที่จะมาอยู่กับทุเรียนนะครับ ให้เขาไปอยู่ตรงอื่นนะครับ ตรงนี้เราปลูกทุเรียนเราก็ต้องจัดการนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับท่านผู้ชมครับที่นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในช่วงนี้สิ่งที่ควรระวัง นะครับ นั่นก็คือการ จัดการ โคนต้น นะครับ เพื่อ ดูแลเรื่องราและก็การจัดการ หญ้า ทั้งสวนเลยนะครับ เพื่อจัดการ ที่หลบซ่อนของพวก แมลงนะครับ ที่จะมา ทำร้ายต้นของเรานะครับ โอเคครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ท่านที่สนใจเรื่องราวของ ปุ๋ยทุเรียนนะครับ ปุ๋ยทุเรียนเล็กก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ตามไอดีไลน์นะครับ แล้วก็ท่านที่มีคำถามอยากจะถามนะครับ ก็ทัก ทักทายมาทางไลน์นะครับ ทักทายมาทางไลน์ฝากข้อความไม่ได้เลย นะครับ ช่วงว่างๆผมก็จะมาตอบนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ดูครับยอดสวยๆนะครับ กับปุ๋ย ของทางสวนนะครับ แล้วก็ใบนี้เขียวเข้มเลยนะครับ แต่ก็เจอพวกแมลงนี่อย่างที่ผมบอกนะครับ เจอพวกแมลงเราก็ต้องจัดการสภาพแวดล้อมนะครับ แล้วก็ท่านที่อยากจะได้พันธุ์ทุเรียนนะครับพันธุ์ทุเรียนมูซังคิง ก็ทักทายกันเข้ามานะครับ แปลงนี้ก็เป็นการปลูกแบบ ระยะชิดนะครับ ท่านจะเห็นว่าผมนี่ปลูกชิดมากนะครับสามเมตร คูณสิบเมตรนะครับ ระหว่างต้นนี้สามเมตรนะครับนี่ระหว่างต้นนี้ ต้นนี้ต้นนี้ไปสามเมตร นี่นะครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับกดแชร์ด้วยคลิปนี้หากเป็นประโยชน์นะครับกดแชร์ให้กับ ญาติสนิทมิตรสหายของท่านที่ทำการปลูกทุเรียน แล้วก็หากมีข้อ คำถามนะครับ ก็ทักมาทางไลน์ผมจะตอบทางไลน์นะครับ แล้วก็สนใจพันธุ์ทุเรียนแล้วก็ปุ๋ยนะครับ สอบถามพูดคุยกับผมได้ ทางไลน์คลิปนี้ขอบคุณครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ